การจัดทำแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 1 พ.ศ. 2563 ถึง 2565 ของนักศึกษาวิทยาลัยการทัพบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 65 ที่ได้จัดทำขึ้นนี้ เป็นไปตามนโยบายด้านการศึกษาของวิทยาลัยการทัพบก และสอดคล้องกับหลักวิชาในการจัดทำยุทธศาสตร์และแผนทางทหาร ดังนี้ แผนระดับที่ 1 ได้แก่ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ที่มี 5 เป้าหมายและ 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง แผนระดับที่ 2 ได้แก่แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งในส่วนประเด็นความมั่นคง และประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับบทบาทหน้าที่ของทหารตามรัฐธรรมนูญ แผนแม่บทประเด็นการท่องเที่ยว แผนแม่บทประเด็นการบริการประชาชนและประสิทธิภาพภาครัฐ แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พ.ศ. 2560 ถึง 2565 นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 ถึง 2565 รวมทั้งคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาเป็นกรอบการจัดทำ แผนระดับที่ 3 ได้แก่แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหม แผนปฏิบัติการด้านการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติในภาพรวมของกองบัญชาการกองทัพไทย ทั้งได้พิจารณาความสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการระยะ 3 ปีของกระทรวงกลาโหมและกองทัพบก พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 รวมถึงอำนาจหน้าที่ของกองทัพบกตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2551 มาตรา 19 ที่กำหนดให้กองทัพบกมีหน้าที่เตรียมกำลังกองทัพบก การป้องกันราชอาณาจักร และดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังกองทัพบกตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม มีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของกองทัพบก สรุปประเด็นได้ดังนี้ ด้านจุดแข็ง ได้แก่บุคลากรที่มีความชำนาญงานในหน้าที่ โครงสร้างของหน่วย มีระบบสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน และกำลังพลมีความภูมิใจในองค์กร ด้านจุดอ่อน นโยบายไม่ต่อเนื่อง ระบบอุปถัมภ์ และปริมาณงานไม่สมดุลกับปริมาณคน ด้านโอกาส การช่วยเหลือประชาชนทำให้ได้รับการยอมรับจากภาคเอกชนและประชาชน และรัฐบาลให้ความไว้วางใจ และด้านความท้าทาย ได้แก่ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ความไม่แน่นอนทางการเมือง ความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดนและผลประโยชน์ตามแนวชายแดน จากการประเมินสภาพแวดล้อมข้างต้นนำมาสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วัตถุประสงค์มูลฐานของกองทัพบก ดังนี้ วิสัยทัศน์กองทัพบก เป็นกองทัพบกที่มีศักยภาพ ทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพชั้นนำของภูมิภาค พันธกิจ การเตรียมกำลัง ได้แก่ด้านโครงสร้างกำลัง ความพร้อมรบ ความต่อเนื่องในการรบ และความทันสมัย การใช้กำลังได้แก่การป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน การปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากการสงคราม การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับมิตรประเทศ วัตถุประสงค์มูลฐาน เพื่อพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีความปลอดภัยสูงสุด และได้รับการเทิดทูนอย่างสมพระเกียรติ เพื่อเตรียมกำลังกองทัพบกให้มีความพร้อมในการเผชิญกับภัยคุกคามทางทหาร เพื่อรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน และเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบจากสาธารณภัยต่างๆ การดำรงและส่งเสริมเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศในประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความไว้วางใจ เชื่อมั่นจากประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในการปฏิบัติของกองทัพบก และจำแนกแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 1 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 เป็น 6 เรื่อง 20 แนวทางพัฒนาดังนี้ เรื่องการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จำนวน 3 แนวทางการพัฒนา 1. การพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ 2. การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 3. การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องการเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพบกเพื่อการป้องกันประเทศจำนวน 4 แนวทางการพัฒนา 1. การปรับปรุงโครงสร้างกองทัพบก 2. การเสริมสร้างความพร้อมรบ 3. การเสริมสร้างความต่อเนื่องในการรบ 4. การเสริมสร้างระบบป้องกันชายแดน เรื่องการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจการรักษาความมั่นคงภายในจำนวน 5 แนวทางการพัฒนา 1. สนับสนุนการแก้ไขปัญหาการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ 2. สนับสนุนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ 3. สนับสนุนการป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคงภายในและความสงบเรียบร้อยของประเทศ 4. การสนับสนุนการดำเนินการด้านการข่าวที่เป็นภัยคุกคามต่อการรักษาความมั่นคงภายในและความสงบเรียบร้อยของประเทศ 5. การสนับสนุนการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมายต่อภัยคุกคามที่มีผลต่อความมั่นคงภายในและความสงบเรียบร้อยของประเทศ เรื่องการสนับสนุนการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนจำนวน 2 แนวทางการพัฒนา 1. การสนับสนุนการพัฒนาประเทศ 2. การช่วยเหลือประชาชน เรื่องการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหารกับต่างประเทศจำนวน 3 แนวทางการพัฒนา 1. เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความร่วมมือทางทหารกับประชาคมระหว่างประเทศ 2. ส่งเสริมการมีบทบาทนำในอาเซียน 3. ส่งเสริมการบริหารจัดการชายแดนและสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจข้ามแดน เรื่องการพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรในการป้องกันประเทศจำนวน 3 แนวทางการพัฒนา 1. พัฒนาการบริหารจัดการด้านการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก 2. พัฒนาการบริหารจัดการด้านกำลังพล 3. พัฒนาการบริหารจัดการด้านยุทโธปกรณ์และงบประมาณ ประเด็นสำคัญ ซึ่งคณะทำงานได้ร่วมพิจารณาและมีแนวคิดเพิ่มเติม ในการจัดทำแผนปฏิบัติการกองทัพบกจำนวน 3 ประเด็น ได้แก่ 1. กำลังทางยุทธศาสตร์ จากสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกประเทศ รวมถึงภัยคุกคามที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะและรูปแบบทำให้กองทัพบกควรต้องปรับโครงสร้างให้มีขนาดเล็กลง แต่สามารถทดแทนด้วยการนำระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยกำลังทางยุทธศาสตร์เป็นคำตอบที่เหมาะสม และสามารถรองรับต่อภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นเหล่านั้นได้ และสามารถใช้เป็นอาวุธในการปราบปรามตามยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกได้อีกด้วย 2. การพัฒนาขีดความสามารถระบบไซเบอร์ แม้ว่ากองทัพบกจะมีการจัดตั้งหน่วยงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ขึ้นมารองรับภัยคุกคามด้านนี้ แต่ต้องยอมรับว่าภัยคุกคามที่ซับซ้อนในปัจจุบันและอนาคตในลักษณะ hybrid warfare ทำให้ต้องเพิ่มขีดความสามารถของกำลังพลและหน่วยเพิ่มมากยิ่งขึ้น สงครามเสมือนที่ได้พัฒนาการมาจากจินตนาการความขัดแย้ง เป็นสิ่งที่กองทัพบกพึงตระหนักให้มาก ไม่ใช่แค่การปฏิบัติการข่าวสารเท่านั้น ดังนั้นจึงควรเสริมสร้างขีดความสามารถให้เหมาะสมและเพียงพอกับสถานการณ์ภัยคุกคามต่อไป 3. ศักยภาพด้านอวกาศ ปัจจุบันสงครามอวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกต่อไป ประเทศมหาอำนาจอาจมีการพัฒนาไปสู่การทำสงครามอวกาศ แต่กองทัพประเทศของเราอาจยังไม่ต้องมองระดับความขัดแย้งที่เกินขีดความสามารถ แต่ก็ควรมีการพัฒนาแนวคิดเพื่อปรับตัวให้ทันต่อยุคสมัย และพร้อมสร้างความสมดุลด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาค เช่นการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีด้านอวกาศ ให้มีความพร้อมต่อการรองรับภัยคุกคามในทุกๆมิติ 4. ความมั่นคงที่สำคัญด้านอื่นๆ ประเด็นสำคัญในปัจจุบันคือ การพัฒนาขีดความสามารถทางการแพทย์ เพื่อรองรับต่อภัยคุกคามด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากธรรมชาติหรือภัยพิบัติที่อาจมีผู้ประสงค์ให้เกิดขึ้นก็ตาม โดยเฉพาะภัยคุกคามจากโรคระบาด เช่นโควิด -19 ที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นภัยคุกคามทั้งต่อสุขภาพส่วนบุคคล และสภาวะความมั่นคงโดยรวม ฉะนั้นการเสริมสร้างขีดความสามารถของบุคลากรและหน่วยแพทย์ทหาร ย่อมสร้างความมั่นใจในการพิทักษ์กำลังพลหรือช่วยเหลือประชาชน และย่อมพัฒนาไปสู่การสร้างนวัตกรรมด้านการแพทย์ เพื่อสร้างสังคมโลกที่มีเสถียรภาพ